สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ w c i กับ w o r l d p a n คู่หูมหัศจรรย์นะครับ World Pan สูตรไอออนกับ w o r l d p a n ไครโตสานนะครับวันนี้เราเข้ามาอีกสวนหนึ่งครับเป็นสวนผู้เรียนผู้เรียนนี้นะครับสวนนี้มีปริมาณเท่าไรใครเป็นเจ้าของแล้วใช้คู่หูมหัศจรรย์เราขนาดไหนอย่างไรเดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยครับนี่ครับเชิญครับเจ้าของสวนอยู่นี่พี่ครับสวัสดีครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับผมชื่อกบชื่อกบพี่กบนะครับพี่กบเป็นเจ้าของสวนทุเรียนที่นี่นะทุเรียนอันนี้ทุเรียนยี่ห้ออะไรครับเนี่ยหมอนทองหมอนทองนะครับเป็นทุเรียนหมอนทองนะคุณพี่แนะนาตันำรานค่ะแสงแดดค่ตะตอ๋อคุณพี่แสงแดดนะครับคุณพี่แสงแดดคุณพี่แสงแดดเป็นคนที่มาแนะนําคู่หูโฆษณาตัวนี้ให้กับพี่บพกบค่ะอืมอ่พี่กบทําทุเรียนหมอนทองที่นี่ที่นี่เขตอาเภออะไรจังหวัดอะไรครับพี่ เขาคิจกูดจันทบุรีจันทบุรีนะครับมีพื้นที่ในการปลูกทุเรียนตรงนี้ของพี่ป <20, S 1> ีเลยยีสไร่ยี่ไร่ตอนแรกเลยคุณพี่ทําทุเรียนมาเนี่ยประมาณกี่ปีแล้วครับเป็น10ปีเป็นสิปีแล้วนะครับก่อนหน้าที่พี่จะมาเจอไอ้คู่หูวันสรจันเนี้ยยี่สไร่ของพี่เนี่ยเป็นไงมั่งผลผลิตต้นทุนเป็นยังไงที่ผ่านๆมาตอนหน้าเหรอครับ ต้นทุนก็สูงเนี่ยต้นทุนสูงยาดอเยอะอ่ะใช่ไหมยาสามสิบเป็นสิบบางทีอะใช่ไหมแล้วทุเรียนของพี่คอนข้างที่จะมีอายุพอสมควรใช่ไหมสามยี่ห้าปียี่ห้าปีขึ้นไปแทบทั้งนั้นเลยนะครับแล้วโดยยี่ห้าปีแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นที่เรายืนอยู่ข้างใต้เนี่ยเห็นพี่บอกว่าต้นนี้จะตายเร้วใช่ไหมตายแล้วเนี่ยใบเนี่ยใบรัด แต่ว่าณตอนนี้เวลานี้มันไม่ใช่ไม่ตายอย่างเดียวนะครับมันออกลูกให้พี่ได้อถึงถึกพอประมาณอยู่เนี่ยทักสามสิบสี่สิบลูกได้ไหมพี่ประมาณได้นั่นเนี่ยพอดีพี่แสงแดดมาแนะนำมาแนะนำพอดีเลยลองใช้เลยลองเนี่ยลองยี่สิบชุดยี่สิบตั้งพี่ได้ลองเนี่ยพี่ฉีดพ่นไปกี่ครั้งแล้วครับทั้งสวนเนี่ยสี่ครั้งสี่ครั้งแต่อาทิตย์หนึ่งพ่นทิ้ง จะพ่นทุกวันพฤหัสอจอดวันครั้งเจ็ดวันครั้งเนี่ยพ่นไปแล้วสี่ครั้งสี่ครั้งเป็นอย่างเงี้ยแล้วเป็นอย่างคำว่าคาว่าเป็นอย่างเงี้ยพี่ช่วยบอกผู้ชมหน่อยว่ามันเป็นยังไงพี่ฉีดแล้วมันมันเห็นมันดีมันฉีดแบบไหนงไหมมันไม่ร่วงมันไม่ร่วงแล้วเป่งด้วยน่ะมีภูมีอะไรเป่งลูกเป่งดีโตเร็วคือลูกโตเร็วลูกโตเร็วเป่งลูกทรงได้อ่ะครับใครไม่เห็นเขาบอกโอ้ทุเรียนทรงสวยเนาะใช่มันเป่งไงมันไม่เหมือน มันมันผิดกันอะมันบิดเลยมันผิดกันเงิ้นี่ะถ้าอย่างขนาดติดกันนะก็ยังเขายังบอกคนละเรื่องเลยครับแล้วก่อนใช้กับหลังใช้พี่บอกหน่อังเกตเห็นเองมันมันมันเป็นยังไงมันมันพอใจถูกใจชื่นใจมันโอ้พอใจถูกใจที่สุดมาเจอไอ้คู่หูวัสจัน์คู่นี้เวอร์แพนที่มีไปสี่ครั้งสี่ครั้งง่ายดีไม่เกินเดือนครับสี่ครั้งแล้วไร้ใส่เลยนะกระลูกชาญจะแต่งบอกห้ามแต่งนะพ่อแม่จะลองยา จะหลวงจริงไหมหรือจะไม่หลวงเออก็เลยไม่แต่งแต่งอ่ะก็เก็บเลยใช่แม่หนูจะแต่งหนูจะแต่งหมดไม่ต้องแต่งะแม่ลองยาอยู่อย่างนี้โอ้โหน่านอนมากนะครับท่านผู้ชมกล้าแบบกล้าลองเลยลองอ่ะเนี่ยลองหมดทั้งสวนด้วยลองทั้งสวนเลยลองทั้งสวนด้วยออในลองส่วนเดียวเดี๋ยลองทั้งสวนเลยเนี่ยโอ้นะแล้วเป็นแบบอย่างที่พี่แต่ก็ภูมิใจนะเพราะว่าลูกมันถึงมันจะเล็กแต่กับน้ําหนักมันก็ได้นะ ถึงจะเล็กแต่น้ำหนักดนะทรงสวยด้วยทรงมันสวยเป่งน้ำหนักได้น้ำหนักดีสุดยอดเลยเพราะว่าน้ำหนักมันจะดีรูปทรงมันจะดีใช่หนักดีมากเลยปีนี้ก็สบายขึ้นหน่อยละมันก็สบายขึ้นหน่อยละเพราะว่ามันไม่ต้องใช้มันมันลดลงไงไม่ต้องใช้หลายตัวพี่กบฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยใช้กี่ชุดฉีดทั้งใบทั้งลูกอะครับประมาณสี่ชุดสี่ชุดถ้าฉีดนี่ก็คือถ้าปกติเนี่ย จะใช้แค่สองชุดทุงทั่วแต่ช่วงที่อาจช่วงที่เพิ่มช่วงที่สร้างตอนนี้ก็เป็นห้าห้าคูโอ้โหยี่สิบถังเนาะผลทีะยี่สิบถังผมถามความรู้สึกพี่ผมถามความรู้สึกนิดนึงพี่เห็นผลผลิตอย่างเงี้ยพี่เห็นที่มันอาการที่มันหายพี่แก้หายแล้วแบบมันดีอย่างที่พี่แบบพี่ชื่นใจมากกับราคาที่พี่ซื้อมาพี่ว่ามันแพงไหมไม่แพงอะถูกดีถูกดี ถูกดีเอามาตอใช้อย่างอื่นเนาะใช้อย่างนี้อย่างเดียวเนาะแล้วก็ปุ๋ยก็ใส่ตามปกติใส่ก็ใส่น้อยลงมั่งก็ไม่ได้ใส่แบบเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่ใช้เนี่ยมันถูกดีเพราะ้องใช้หลายอย่างไอ้นั่นเดี๋จ่ายจับใบมั่งอะไรตตอะไรอู้ยเยอะแยะนนะครับนี่ดหัวนี่คือเรื่องจริงของเกษตรกรที่กล้าทดลองใช้กู้หูพ่อเจตันของเราปีนี้ใช้อย่างนี้อย่างเดียวแล้วเนี่ย ยาอื่นไม่เอาละแต่เนื้อที่เกล็ดแต่ใช้อย่างนี้ตลอดแล้วไม่ต้องอย่างี้มาเสริมเลยเต้นต้องไปซื้อเนาะยาจับมงจับไปผมเห็นหลายต้นเลยที่แบบเหมือนเหมือนต้นเหมือนต้นทุเรียนจะตายอ่ะเยอะเยอะนะฟื้นหมดแล้วเยอะเลยแล้วเป็นไงฟื้นหมดแล้วฟื้นหมดแล้วน่ะที่แรกจะโค่นแล้วน่ะเตรียมเลยเครื่องแล้เจอเจอคู่เจอไปไม่ได้ตั้งใจพ่นมาแล้วก็เลยพ่นไปงั้นแหละเออไม่ตั้งใจพ่นอีก ไม่ตั้งใจโค่นก็จะเอาลูกอย่างเดียวที่แรกอ่ะมาก็มันคือไม่ตั้งใจเลยคือจะเอาลูกอย่างเดียวครับคือพูดง่ายๆว่าจะเอาลูกมันลอนมดจะปล่อยมันตายแหละจะโค่นแล้วล่ะก็จะไม่สนใจแล้วตนตรงนู้นผลผลิตที่พี่เห็นเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะดีกว่าปีที่แล้วรอบที่แล้วดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะดีใช้คาว่าเยอะเลยเพราะพี่บอกว่ามันตรงนี้มันร่วงบ่อยมากก็เลยโอ้ยถ้ารัดอ่อนนี่ไม่ต้องพูดแล้วไปดูสวนอื่นในเลยต้นหนึ่งเหลือไม่ถึงสิบลูกอือ ไม่ไม่เชื่อไปดูได้เลยแต่นี่ที่เห็นเนี่ยถ้ามีต้นต้นไหนต่ำกว่าสามสิบลูกเนี่ยไม่มีนะครับที่นี่สามสี่สิบห้าสิบทั้งแทบทั้งนั้นเลยอยากให้พี่กบช่วยฝากให้กับคนอื่นที่จะที่จะมาเจอไอ้คู่หูนี้หรือยังไม่เคยเจอฝากหน่อยครับว่าให้กล้าใช้ให้ลองใช้แบบไหนยังไงไอ้คู่นี้ครับเวิ l d ์แพนอีอกับเวิ l d ์แพนไครโตซา ก็มันดี <ấy> อย่างที <Like Des mond> ่พูดไปเนี่ยให้ทตลองใช้เลยถ้าไม่ร้องถ้าไม่กล้าก็ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วใช่ถ้าไม่กล้าไม่รู้จะพูดไงใช่ไหมไม่รู้พูดบอกไม่ถูกอะให้ต้นไม้มันคนบอกใครไปแนะนยหนอย่าเพิ่งเชื่อกันให้ตชนไม้ต้อเชื่อเนี่ยต้นไม้เราเดี๋ยวดูปีหน้าปีนี้แค่เริ่มต้นนะเห็ดูปีหน้าพอใช้ตลอดเดี๋ยวดู ถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวมาดูใหม่แล้วว่าเป็นไงเราเราได้ถ่ายแน่ๆเพราะว่ายังไงยังไงพี่กบก็จะใช้อยู่แล้วนะครับแล้วใบมันดีด้วยนะอใบเริ่มใหญ่ใหญ่ทุกต้นเนี่ยใบใตนิ่งเลยเห็นมันเป็นเงาเงาหมดเลยนะดังนั้นกบแม่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่แสงแดดที่แนะนําของดีๆให้กับพี่กบด้วยแล้วก็ขอขอบคุณพี่กบด้วยที่เปิดสวนให้เราเข้ามา ได้เก็บภาพได้เก็บบรรยากาศได้เก็บปลิภันธ์ของทุเรียนดีๆนะครับปีหน้าเราได้มาเจอเราได้มาเห็นภามเดกต่างๆอีกนะนะครับวันนี้ยังไงับปีหน้ามาก็เห็นใหม่ปีหน้าดีฟอนี้อีกครับผมปีหน้าต้นสวยปิ้งเนี่ยแน่นอนแน่นอนได้ใช้ต่อเนื่องเนี่ยสวยปิ้งแน่นอนใช่เพราะธาตุอาหารมันครบอยู่แล้วนะครับกับเวอร์แพนสูตรไอออนของเรากับเวอร์แพนไครอสานวันนี้บริษัท ว c ซีไอของเราก็ขอขอบพระคุณพี่กบมากที่ได้เปิดสวนให้เราเข้ามานะครับพี่ขอบพระคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับพี่นางครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับหลังจากที่คุณแม่ได้ใช้พี่กบเนี่ยได้ใช้คู่หูวิเศษจันคู่นี้วัวแพนคู่นี้ปุ๊บเป็นไงบ้างที่เราสัมผัสได้กับทุเรียนที่ฉีดไปสี่ครั้งเนี่ยคุณแม่บอกฉีดไปสี่ครั้งเองเป็นไงบ้างทุเรียนที่เราสัมผัสมามันก็ดีดีกว่าเดิมใบมันก็ดีใบดีกว่าเดิมแน่ หนามก็ดีอะไรก็ดีดีกว่าปีที่แล้วเยอะโอ้ดีกว่าปีที่แล้วปกติหนามอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงมันคาว่าดีเนี่ยมันเป็นยังไงมันเขียวหนามมันจะเขียวอ่าเขียวครับอ่่องมันจะเขียวอ๋อล่องข้างๆนี่นะมันจะเขียวมันจะเข้มมันเข้มฝาปกติแบบว่าปกติส่วนอื่นส่วนอื่นก็จะล่องแบบขุ่นๆขุ่นๆอ๋อของเราจะเขียวดีมองไอเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วอ่าครับแล้วเห็นว่าที่บอกว่าน้ําหนักดีเป็นยังไงน้ําหนักดีผลดีมันยังไงน้ําหนักดีอมันเป็น น้ำหนักมันแตกต่างกับเขาของเขามันจะเปลือกบางน้ำหนักมันจะน้อยลงอะไรประมาณนี้ภูมันจะเล็กภูมันเล็กเหมือนที่กองแต่เมื่อกี้ที่เขาถ่ายนะครับผมน้ำหนักมันต่างกันของเขากี่กองสี่กองใหญ่ๆของเรากองเล็กทีเดียวหมายถึงว่าของคนอื่นเขาที่ไม่ได้ใช้เวอร์แพนเนี่ยไม่ใช่สี่กองใหญ่ๆแต่ของเรากองเล็กเล็กกองเดียวกองเล็กกองเดียวแล้วเป็นไง น้ำหนักน้ำหนักดีกว่าได้ดีกว่าเขาเขาสี่กองใหญ่ใหญ่นนะเขาสี่กองใหญ่ใหญ่ไอเราแค่กองเล็กกองเดียวเนี่ยเหรอกองเดียวโอ้โหน้ำหนักได้เยอะกว่าเขาได้เยอะกว่าอือไอน้ำหนักเยอะก็แสดงว่าเราต้องได้เงินเยอะมากกว่าอยู่แล้งกันเยอะมากกว่าอือมันต่างกันมันต่างกันโลกเลิกท็อปท็ออะไรที่เขาเป็นกันที่นู้อะไรที่เป็นมันไม่เห็นเป็นไงมันก็ไม่ค่อยมีพวกอีเพี้ยหอยเพี้ยหอยก็หายไปเพี้ยหอยหายเพี้ยหอย พวกไอไก่ฟ้าไก่อะไรมันก็ไม่ค่อยเข้าตอนฝนตกไม่มีเข้าเลยอันนี้รับไบ่อ่อนก็ไม่ค่อยมีนะครับรับเบอ่อนก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมไปจะมีก็แต่ไอเพี้ยกระสอบใช่ไหมคนก็กลัวมากเลยเพี้ยกระสอบดีโอเคนั้นนี่ก็คือเป็นคนที่ช่วยคุณแม่ยืนยันได้อีกแรงนึงว่าไอคู่หูคู่นี้วัวแพนใช้ได้ดีจริงๆใช้ได้ดีใช้ได้ดีจริงๆแล้วก็ไม่ได้เรื่องโมละว่าไอเนี่ยใช้แล้ว ไอ้นุ่นก็ดีไอ้นันก็ดีนี่ต้นไม้เป็นคนบอกชัดเจนมากทั้งหมดมันหมื่นกว่าลูกหมื่นกว่าลูกหมื่นกว่าลูกเอาเฉลี่ยเฉลี่ยลูกลูกละสักร้สี่กิโลได้ไหมสามโลตีไปสามโลสามโลเฉลี่ยเฉลี่ยสามโลสามโลทั้งหมดอื้กี่ต้นเอาเอาแปลงนี้แปลงนี้ผมก็ไม่รู้เมืันไม่เคยนับเคยนับจะร้อยร้อยกว่าต้นได้ปไหมประมาณยี่สิบได้ก็ประมาณร้อยกว่าต้นก็น่าจะได้ชื่นใจแหละ น่าจะชื่นใจว่าปีที่แล้วมันไม่ได้มันน้อยน้อยกว่านี้ปีแล้วได้น้อยกว่านี้อนอนก็เยอะที่เห็นเก็คือจะล่วงหมดใช่ไหมโอเคครับยังไงวันนี้ก็ต้องอขอขอบคุณน้องพีมากที่ได้มาให้ข้อมูลกับพวกเรานะครับต้องอช่วยให้ช่วยคุณแม่ดูแลตรงนี้ด้วยค,คู่หูเว r ร์ p l นะครับแล้วก็วันนี้นะครับพวกเราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เป็นไงต้นนี้เป็นไงพีไหนพีบอกว่ายังไงนะมันมีแต่กิ่งต้นเนี้ยมันแห้งมันแห้งหมดเลยมันเหลือแต่ก้ารไม่กวาดอย่างเงี้ยเออคือดูทรงแล้วคือตายตาย,ตายแน่นอนพ่อจะโค่นละพ่อจะโค่นแล้วเออ,อเสร็จแล้วลองฉีดลองฉีดฉีดพร้อมไหมพวกนี้ยใบออกแล้วออกรัดใบออกไปแล้วโอ้โหเป็นไงครับนี่ชัดเจนมากจากที่จะโค่นนะจากเหลือแต่ก,กิ่งใช่ไหมเออ ลองถีดดูแล้วกลับมาฟื้นครับนี่ของเรานี่ช่วยประเทศใกล้ตาย <laughs> ช่วยประเทศใกล้ตายได้ดีมากมันรอดแหละแต่ตอนนี้เราก็ต้องบำรุงมันแล้วแล้วก็ทาทุกอย่างแล้ะโอเค,อเคดีมาก,มากนี่ครับใกล้ตายแล้วแต่ว่ายังฟื้นครับเจอเวโอแพนของเราเข้าไป<ช><ช>เจอกู้หูจันของเราเข้าไปเรียบร้อยครับฟื้น